อุ้ย งามคักเนาะพี่น้องเนาะ ดอกใหญ่ๆ เลยจ้ะ งามคักพี่น้อง
ยายกะต่าใหญ่สวัสดีจ้า มื้อนี้พาพี่พาน้องเข้าป่าคือเก่าจ้า มื้อนี้มาหาอยู่ป่าบ้านเปือยเด้อจ้าเด้อ มาพบมาพ้อกันในวันพุธที่ 3 พฤศจิกา 64 เนาะจ้าเนาะ ไปลุ้นไปติดตามนำกันเลยจ้า เฮาสิได้หยังแหน่ มื้อนี้ก็พามาประมาณ ฮอดป่าตอนนี้ประมาณตี 5 กว่าๆ จ้ะพี่น้อง เกือบ 6 โมงแล้ว ฟ้าแจ้งออกมาแล้วเนาะจ้า ไปกันเลยจ้า ดอกแรกแหกหมานจ้ะพี่น้องจ้า เป็นเห็ดตับเต่าจ้า หรือว่าเห็ดเผิ้งทามนั่นเองพี่น้อง ไป อีกดอกหนึ่งจ้ะพี่น้อง โอ้ย เอื้อมเอาก่อนเด้อจ้ะ เดี๋ยวค่อยมาตัดขาเนาะพี่น้องเนาะ ดอกที่สองจ้า
ไปพี่น้อง หมานแล้วจ้ะ สองดอกแล้วจ้ะพี่น้องจ้า ไปเก็บใกล้ๆ กันจ้ะ หมานๆ จ้ะพี่น้อง โอ้ย คันแม่นมามื้อวานสิได้งามเลยเนาะจ้ะ พาพี่น้องมาเก็บมื้อนั้นแสดงว่าอยู่นี่มันออกแล้ว บ่เห็นเนาะจ้ะเนาะ แนมบ่เห็นพี่น้อง โอ้ย เสียดายเนาะจ้ะ บานจ้อย หม่องเก่าหม่องเดิมเก็บมื้อนั้นพี่น้อง ยังมีดอกน้อยอยู่จ้ะ เน้นๆ เห็ดไข่เลยจ้ะพี่น้องจ้า มื้อนี้ มื้อนี้หลักๆ แล้วก็น่าสิเป็นเห็ดเผิ้งเห็ดไข่เนาะจ้ะพี่น้องจ้ะ เห็ดปวกนี่น่าจะวายแล้วจ้ะพี่น้อง เห็ดเผิ้งหวานจ้ะพี่น้อง หรือว่าเห็ดเผิ้งข้าวก่ำจ้ะ เห็ดเผิ้งข้าวตัวละจ้ะพี่น้องจ้า ว่าแม่นแนมเห็นเห็ดอยู่ในหลุมพี่น้อง เดี๋ยวสิพาลงไปเอาจ้ะพี่น้อง โอ้ย จนเฒ่าจนนิ่มแล้วพี่น้องเนาะ ดอกจนเหลืองแล้วจ้ะ ดอกใหญ่เลยจ้ะ ข้างๆ กันก็มีเห็ดไข่เขียวน้อยดอกหนึ่งนำจ้ะพี่น้องจ้า ลงมาบ่เสียเที่ยวอีหลีจ้ะ ไข่น้อยดอกหนึ่งจ้ะ นี่ล่ะพี่น้อง คือเห็ดเปิงเคิงแท้จ้ะ โอ้ย มื้อนั้นก็บ่เห็นเนาะจ้ะเนาะ มื้อนี้เพิ่นได้บานแฮงแล้วจ้ะ ใส่กะต่ากันเลยจ้ะพี่น้อง อ้าว พาลอดใต้น้ำมาเอาเห็ดดอกนี้พี่น้อง อึ๊บ ได้แล้วจ้ะ กันอีกดอกหนึ่งจ้ะ นุ่มๆ เลยจ้ะ มันก็นับมื้อสูงขึ้นไปเลยจ้ะพี่น้องจ้ะ ท่วมไปเรื่อยๆ แล้วจ้ะ ข้าวพี่น้องเฮาบ่ยังแล้วจ้ะ ท่วมเบิดแถวๆ น้ำมูลเพิ่นแย่ขึ้นเนาะพี่น้อง เห็ดไข่ก็บ่ทันมีดอกใหญ่เนาะจ้ะ ยังเห็นดอกน้อยอยู่จ้า เห็ดมันหมานำกันเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้ได้ให้เต็มตาคือเก่าเด้อ เจ้าป่าเจ้าเขาจ้า เห็ดเผิ้งแดงน้อยจ้ะ อู้ ดอกเห็ดจะแม่นงามคักเนาะพี่น้องเนาะ เอาไปแกงใส่ใบยานางข้นๆ เนาะพี่น้อง ล้างดีๆ ถ้าล้างบ่ดีมันก็สิแหย่ตัวละเนาะพี่น้อง <laughs> มาแล้วจ้ะ เห็นหลายดอกเลยจ้ะอยู่แถวนี้พี่น้อง เด็ดขาแล้วมาใส่กะต่ากันจ้ะพี่น้องจ้า มา ถือกะต่ามาพี้บาดนี่พี่น้อง มาเอาเห็ดพี้ดอกหนึ่งจ้ะ โอ้ย เพิ่นอยากเฒ่าแล้วล่ะจ้ะพี่น้องจ้า เอาไว้เป็นเชื้อเนาะ พี้มาเอาเห็ดพี้ดอกหนึ่งดีกว่า เห็นอยู่จ้ะนี่ มีจักดอกเนาะพี่น้องแถวนี้ เอาดอกนี้ก่อนจ้ะ ตัดขาก่อนเนาะพี่น้องเนาะ เอาเด็ดถิ่มก็ได้ ใส่กะต่ากันจ้ะ อ้าว ได้พอแกงแล้วเด้อพี่น้องมื้อนี้ อุ้ย งามๆ เลยจ้ะ ดอกนี้พี่น้อง นุ่มๆ เลย อุ้ย เห็ดเผิ้งขี้มินดอกกำลังออกงามๆ เลยจ้ะพี่น้อง อยู่พุ้นแม่นบ่ดอกหนึ่งจ้ะ ไปเบิ่งกันดู แม่นบ่ โอ้ย ดอกเฒ่าแล้วจ้ะพี่น้อง เสียดายเนาะ ดอกหมานเป็นของยายกะต่าใหญ่อีกแล้วจ้ะพี่น้องจ้า ซุมื้อซุเว็นก็คือแนมบ่เห็น ย่างไปแต่ทางพุ้นเนาะพี่น้องเนาะ ฝ่ายนี่บ่ย่างมาจักเทื่อ ดอกนี่จนนิ่มแล้วพี่น้อง โอ้ย เอาบ่ได้แล้วจ้ะ แน่ สองดอกนี่ยังเอาได้อยู่จ้ะพี่น้อง แต่ว่าดอกก็อยากนิ่มแล้วเนาะ สองดอกนี่เอาได้แล้ว เด็ดขาไปนำก่อนพี่น้อง สองดอกจ้ะพี่น้อง เอ้า ใส่กะต่าจ้ะ เอ้า มันๆ เด้อพี่น้องเอ้ย ปัดปัดพี่น้องเอ้ย ข่อยคือย่างบ่พ้อหือ ข่อยก็มาอยู่เลย โซนนี้มาถ่ายพี่น้องเบิ่งอยู่ เป็นหยังคือบ่เห็นแหมหือ สองดอกพุ้นพี่น้องเอ้ย มีแต่ดอกใหญ่ๆ โอ้ย คันพ้อมื้อก่อนคือสิงามเนาะจ้ะ เบิ่งแหน่ กิ่งขมลอมเลยจ้ะ อุ้ย ดอกใหญ่ๆ ตันๆ เนาะมื้อนั้นเนาะ ดอกมื้อนี้มันอยากนิ่มแล้วจ้ะพี่น้อง แต่ว่าก็ยังใส่ได้อยู่จ้ะ มันๆ มันๆ ย่างจั่งใดเนาะพี่น้อง ให้เห็ดบานพี่น้องเอ้ย ผู้หาเห็ดก็ได้ โอ้ย มื้อหมานมื้อบ่ ก็หมานซุมื้ออยู่เด้เนาะพี่น้องเนาะ มื้อใดก็ได้เต็มกะต่าอยู่ แต่ว่าย่างบ่เห็นเห็ดพี่น้อง โอ้ย สามดอกจ้ะพี่น้อง นิ่มแล้ว โอ้ย เสียดายแฮง หลายมื้อเนาะพี่น้องเนาะ ก็เริ่มบานเริ่มนิ่มธรรมดาละจ้ะ วัฏจักรของเห็ดเนาะพี่น้อง บ่จักมื้อเพิ่นก็เฒ่าแล้ว ไป ไปหาเห็ดมันหมานนำกันพี่น้อง สองดอกจ้ะพี่น้อง บานๆ โอ้ย เสียดายเนาะ สิเต็มกะต่าไว้อยู่ดอกจ้ะ บานปานนี้ พอดีมื่นรวยๆ ผู้เฒ่ายำง่ายพี่น้อง เห็ดตับเต่าหรือว่าเห็ดเผิ้งทามนี่เพิ่นดอกสิแข็งเนาะจ้ะ ถ้าดอกหนุ่มๆ เพิ่น คนหนุ่มก็กินแซ่บอยู่จ้ะ แต่คนเฒ่ากินยากเนาะจ้ะ ป๊าด เห็ดดินพี่น้อง คือดอกใหญ่คักแท้จ้ะ พุ้นน่ะ ดอกตัวใหญ่เบิ่งเคิ่งเลย สามดอกจ้ะอยู่นี่ โอ้ย มื้อนี้มาเห็ดเพิ่นเริ่มบานเบิดเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนั้นก็ยังดอกงามๆ ก็มีอยู่ สมเสปนเปกันไป แต่ว่ามื้อนี้เห็ดเพิ่นเริ่มวายแล้วจ้ะ ดอกนี้ก็นิ่มแล้วจ้ะพี่น้อง เอาไว้เป็นเชื้อเนาะ งามๆ เลยจ้ะ ไข่เขียว แบนติดดินเลยพี่น้อง เฒ่าถิ่มกับปานนั้นพี่น้อง สามดอกพุ่นอยู่นี่ เฒ่าถิ่มนะ อ้าว มาเอาหม้อนี่จ้ะ ตัวเอาได้เนาะ เด็ดขาเด็ดแข้งไปพร้อมพี่น้อง นุ่มแล้วจ้ะ ดอกนี้ ยังมีหลงเหลืออยู่จ้ะ บานเปิงเคิงอยู่พี่น้อง ดอกนี่ ใหญ่คัก เห็ดปวกอีหยังเนาะพี่น้องนี่ เห็ดปวกจิกบ่ เดี๋ยวเบิ่งขาก่อนเด้อพี่น้องเด้อ เอาขาขึ้นมาเบิ่งก่อน จะได้ฮู้ว่ามันเป็นเห็ดหยัง แม่นเห็ดปวกขาดำหรือเห็ดปวกจิกพี่น้อง ขาดำอยู่บ่ เดี๋ยวเด้อ พิสูจน์ก่อนพี่น้อง เอาขาหลุดจ่อย น่าสิเป็นเห็ดปวกจิกพี่น้อง แม่นอีหลีจ้ะพี่น้องจ้า พี้หมู่เพิ่นจ้า พู้น พู้น โอ้ย กำลังงามเลยจ้า เก็บก่อน เก็บก่อนพี่น้อง เพิ่นกำลังมาจ้ะพี่น้องจ้า เดี๋ยวสิบ่ทันเพิ่นแล้วจ้ะ โอ้ย ดอกงามๆ เลยจ้ะพี่น้อง ว่าแต่มันสิเซาออกแล้ว ยังเหลืออยู่จ้ะ เอางัด งัด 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 ฟ้าวจ้ะพี่น้อง งามคักจ้ะพี่น้องจ้า เอ้า ตัดขา ตัดขาเลยจ้ะพี่น้อง ตัดขา ตัดขาเลย งามจ้ะ งามๆ ว่าแต่สิเซาออกแล้วจ้ะพี่น้องจ้า เอาเก็บเลยจ้ะ ดอกตุ้มๆ คันบ่เอาขาเพิ่นก็จักสิจั่งใดเนาะพี่น้องเนาะ มันตูมนะ ขาเพิ่นก็อยู่ข้างล่างพุ้นเนาะพี่น้องเนาะ งามๆ จ้ะ ปวกคือออกหน่อยแท้จ้ะพี่น้อง ดอกตุ้มๆ แหม อุ้ย งามคักพี่น้อง เบิ่งเด้อ ดอกเพิ่นจ้ะ สุดยอดเลย เห็ดถ่านจ้ะพี่น้อง งามบ่จ้ะพี่น้อง กำลังออกจ้ะพี่น้องจ้า สวดปลูปิลี่อยู่ มึงแน่ละเห็ด เห็ด เห็ด ยายกะต่าใหญ่กะตื่นเต้นยามใดพ้อเห็ดปวกพี่น้อง พี้ งามๆ เด้อจ้ะพี่น้องจ้า พี้ ทางพี้ก็มีจ้ะ ดอกนี้แฮงคักพี่น้อง ไป ชื่นชมกันแล้วก็เก็บต่อเลยจ้ะ งามๆ เลยจ้ะพี่น้อง อ้าว เละเห็ดปวกไปอ้างพี่อ้างน้องอยู่ดอกเนาะจ้ะ น่ะ ดอกเหี่ยจ้ะพี่น้อง เห็ดกำลังขึ้นจ้ะพี่น้อง ปาดขาก่อนจ้ะ ตัดขาก่อน ดอกงามเลยจ้ะพี่น้อง ตรงดอกตุ่มๆ เพิ่น ตัดขาล่างเพิ่นพอดึงขึ้นได้ง่ายจ้ะพี่น้อง งามคัก โอ้ย มีแต่ดอกงามๆ เนาะจ้ะ งามคัก งามคักพี่น้อง โอ้ งามๆ เลยจ้ะพี่น้อง เจ้าป่าเจ้าเขามันก็ให้ลูกให้หลานอยู่เนาะพี่น้องเนาะ มันออกซ้ำหม่องเก่าจ้ะพี่น้องจ้า ไปเก็บกันเลยจ้ะ ถอนเลยจ้ะ งามคักจ้ะพี่น้อง เอาออกบ่ได้จ้ะ ตัดขาก่อน โอ้ย งามๆ เลยจ้ะพี่น้อง พุ้นนะ ดอกบานก่อนจ้ะพี่น้อง โอ้ย น้ำหมดก้อตา ดอกบาน ดอกบาน เพิ่นออกหม่องเก่าจ้ะพี่น้อง ออกบ่ค่อยหนาปานใดแถวนี้ อีกสองดอกงามๆ จ้ะ เห็ดไข่น้อยจ้ะ ดอกหนึ่ง เห็ดกำลังออกจ้ะพี่น้อง หมู่นี่ เพิ่นยังออกห่างๆ อยู่จ้ะ อุ้ย ดอกงามคักจ้ะ ดอกนี้จ้ะ อู้ ขายาวคัก ปาดติโถ เก็บๆ เลยจ้ะพี่น้องจ้ะ หลายเติบอยู่ มาเอาทางพี้จ้ะพี่น้อง จักมีหม่องใดแหน่ บ่ทันได้เคลียร์คักจ้ะ เห็นก็เก็บให้พี่น้องเบิ่งเลย พี้ งามบ่จ้ะ สี่ดอกอยู่พี้ ออกบ่ค่อยหนาจ้ะพี่น้อง แต่ว่าดอกใหญ่ดอกงามจ้ะ ตัดขาก่อนเนาะจ้ะ อุ้ย งามคักเนาะพี่น้องเนาะ ดอกใหญ่ๆ เลยจ้ะ เพิ่นกำลังออกจ้ะพี่น้อง เพิ่นออกบ่ทันสุดจ้ะ ยังเป็นจีอยู่ก็มี เพิ่นก็สิออกอีกอยู่เนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นออกฮิมน้ำ ปวกเพิ่นยาว ปวกเพิ่นเลิกจ้ะพี่น้อง ปวกเพิ่นเลิกเฮาก็ได้ขายาวเนาะพี่น้องเนาะ เฮาก็งัดขึ้นได้จ้ะ อยู่ติดน้ำเลยจ้ะพี่น้อง โอ้ จะแม่นงามคักเนาะจ้ะ สุดยอดเลยจ้า พู้น เห็นบ่ มีหมู่เพิ่นบ่น้อจ้ะ มีสองดอกเท่านี้บ่ โอ้ย ดอกเพิ่นกำลังพ่นขึ้นมีก็มีจ้ะพี่น้อง พู้นน่ะ ปูลูปิลี่ ดอกน้อยๆ หมดลิ้นจ้ะพี่น้อง ดอกเห็ดพี่น้อง คืองามคักแท้จ้ะ นี่แน่ล่ะ สุดยอดเลยจ้ะ เก็บกันเลยจ้ะ หมู่นี้หลายเติบอยู่ เฮ้ย ดอกเห็ดพี่น้อง งามคักจ้ะ ถอนเอาเลยจ้ะพี่น้อง โอ้ย ส่วนดอกเพิ่นหักจ่อยพี่น้องเอ้ย โอ้ย ดอกเห็ดพี่น้อง แต่ดอกงามๆ จ้ะพี่น้องจ้า เบิ่งนี่ล่ะ ป๊าดติโถ ดอกเห็ดจ้ะพี่น้อง ปูลูปิลี่ขึ้นอยู่ก็มีจ้ะ พอได้เคลียร์เบิ่งคักอยู่จ้ะพี่น้อง มาเอาทางพี้จ้ะ ดอกงาเพิ่นก็มี พี่น้อง คืองามคักจ้ะจ้ะ สั่นแน่เด้อจ้ะพี่น้องเอ้ย คาไม้คาเครือแน่ กระตุกบ้างเป็นนิดหน่อย ให้อภัยกันเด้อจ้ะ ถ่ายบ่นิ่งปานใดจ้ะ อ๋อ ดอกเห็ดพี่น้องเอ้ย อ่อนซ้อนหลาย พี่น้อง ดอกเห็ดจ้ะ เฮ้ย จะแม่นงาม จะแม่นงามคักจ้ะพี่น้อง อุ้ย อ่อนซ้อนเห็ดเด้ มาเด้อ มาเด้อพี่น้องเอ้ย ไคตัวมื้อนี้ พี่น้องป่าเพิ่นบ่หลาย คือจั่งมันก็ขึ้นมาอยู่เด้พี่น้อง เพิ่นคือบ่มาฮอดพี้บุล่ะ โอ้ย ดอกเห็ดเนาะพี่น้องเนาะ นี่นะ โอ้ย ดอกงามคักจ้ะพี่น้อง เอาขึ้นบ่ได้จ้ะ ตัดขาก่อน ยังขึ้นบ่ได้อีกอยู่จ้ะ ตัดบ่ถืก ขาอยู่ไสเนาะ ขานี่เนาะ เดี๋ยวไปทางใดเนาะ จ้ะ โอ้ งามๆ เลยจ้ะพี่น้อง แดดก็ส่องพี่น้อง แนมบ่ค่อยเห็นหุงปานใดจ้ะ เห็นบ่จ้ะ ดอกงามๆ เลยพี่น้อง มีอีกบ่ นี่จ้ะพี่น้องจ้ะ สี่ดอก อุ้ย ดินมันโลมนะพี่น้องเนาะ ขาดึงขึ้นปุ๊บๆ เลย งามๆ เลยจ้ะพี่น้องจ้ะ ยุ้มหนึ่งจ้ะ อยู่นี่ เดี๋ยวไปเอาอยู่พุ้นต่อจ้ะ งามคักพี่น้อง หมู่นี่พี่น้อง สวยๆ เลยจ้ะ เห็ดเผิ้งตองจ้ะพี่น้อง มาเอาดอกนี้ก่อนจ้ะ เดี๋ยวไปพาไปเก็บอีกดอกหนึ่งจ้า เห็ดเผิ้งอันนี้เพิ่นก็เฒ่า เพิ่นก็บานนั่นล่ะพี่น้อง เริ่มวายแล้วจ้ะ ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งหลายดอกแฮงจ้ะแถวนี้ เหลืออยู่ดอกหนึ่งจ้ะ มื้อนั้นยังดอกหนุ่มๆ อยู่ มื้อนี้บานแล้วจ้ะ แต่ว่าก็ยังแข็งอยู่จ้ะ เห็ดดินดอกนี้คืองามแท้จ้ะพี่น้อง เอาไว้ไสล่ะบัดนี้ มีแต่ใบไม้ติดออกเข้ามาพี่น้อง กำลังออกจ้ะแถวนี้ โอ้ย หมู่ที่เก็บให้พี่น้องเบิ่งมื้อนั้น เห็ดปวกนั่นจ้ะ เขาจะเก็บต่อไปอีกมื้อนั้น มื้อวานบ่ได้มาเนาะพี่น้องเนาะ แต่แม่นมามื้อวานก็สิได้อยู่ เขาจะเก็บไปก่อนล่ะ เห็ดปวกมื้อก่อนก็มีแต่ดอกงามๆ เนาะพี่น้องเนาะ ก็จะปราบเอาละมื้อวาน แต่สิบ่ออกพี่น้อง แต่สิบ่ออก ออกอยู่จ้ะ ดอกหนุ่มๆ เลย แถวก่อนมาส่องบ่ได้จักดอกเลยแถวนี้ ตองกับบานแฮงเติบแล้วจ้ะ เห็ดไข่จ้ะ ดอกหนึ่งจ้า เห็ดปวกไก่น้อยจ้า ป๊าดติโถ กำลังออก กำลังงามๆ เลยจ้ะพี่น้องจ้า ผู้ใดดูมาเก็บเอาเด้อ จุ่มๆ เลยพี่น้องจ้า น้ำก็ไหลแฮงๆ พี่น้อง น้ำท่วมปวก ปวกเพิ่นย้ายหม่องขึ้นมาเทิงๆ แล้วจ้ะพี่น้องจ้า นี่ก่อใหม่ล่ะ เห็ดไข่ใหญ่จ้ะพี่น้องจ้า มาเอาพี้ดอกหนึ่งจ้ะพี่น้อง อ้อมโพนนี่มีอยู่สี่ดอกจ้ะ ดอกนี่ก็เริ่มสิงะแน่ละจ้ะ โอ้ย สวยๆ เลยจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวพาไปเอาอีกสองดอกจ้ะ โอ้ย สวยๆ เลยจ้ะพี่น้อง สวยๆ จ้า ดอกหนึ่งจ้ะ พี่น้อง พามาเอาเห็ดอิหยังเนาะพี่น้องเนาะ เห็ดบดดินจ้ะ พี้อีกดอกหนึ่งจ้ะพี่น้อง โอ้ย แต่ทรงเฒ่าแล้วพี่น้องจ้ะ โอ้ย บ่ทันเฒ่าจ้ะ บ่ทันเฒ่าอยู่ แมงเจาะเพิ่นซื่อๆ จ้ะ ขายังแข็งดีอยู่ น้อง สวยๆ เลยจ้ะ ใส่กะต่าจ้ะ ใส่กะต่า ไปเอาพี้อีกจ้ะพี่น้อง เห็ดขาวดินจ้า ขาวดินหนึ่งดอกจ้า สิเต็มตาแล้วจ้ะพี่น้อง ดอกนี่ขอนทับไว้จ้า มื้อนั้นไปเก็บมาพี่น้องเบิ่งอยู่ สองสามดอก ดอกนี่ขอนทับไว้เลยแนมบ่เห็นจ้ะ อุ้ย สวยๆ เลยจ้ะ ตันๆ เลยจ้ะพี่น้อง มื้อก่อนก็บ่เห็นเนาะพี่น้อง ดอกนี่ อู้ เห็ดเผิ้งตองงามคักจ้ะ แกงสดฮ้อนๆ เบิ่งเด้เนาะพี่น้องเนาะ สวยๆ อีกดอกหนึ่งจ้า เห็ดไข่ดอกงามๆ จ้ะ หลบมาเลาะเบิ่งเห็ดปวกหมู่เก่าจ้ะพี่น้อง มาพ้อเอาเห็ดไข่ดอกนี้ นั่งพักเอาแฮงแป๊บหนึ่งจ้ะพี่น้อง ก็จะออกจากป่าแล้วจ้ะ มาเลาะเบิ่งเห็ดปวกหมู่เก่าจ้ะพี่น้องจ้า ชมบรรยากาศป่าหาเห็ดบ้านเปื่อยเด้อจ้ะพี่น้อง เห็ดไข่เขียวจ้ะพี่น้อง ดอกงามๆ เลยจ้า เผิ้งตองจ้า ไข่เขียวจ้า มาเห็ดเผิ้งข้าวจี่อีกแล้วพี่น้องจ้า ปิดท้ายอยู่บ่พี่น้อง สิฮอดรถแล้วจ้ะ สองดอกงามๆ เลยจ้ะพี่น้องจ้า น่าสิเป็นสองดอกปิดท้ายแล้วจ้ะ โอ้ย เต็มกะต่าหมอกหลอกเลยพี่น้อง เห็ดเฮามื้อนี้ หมานคักจ้า ก็ยังคงมาตรฐานคือเก่าอยู่เนาะจ้าพี่น้อง ได้เห็ดเต็มกะต่าคือเก่า ก็ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้า สำหรับพี่น้องที่ยังเป็นกำลังใจให้ยายกะต่าใหญ่อยู่คือเก่าเนาะจ้าเนาะ ถ้ามักคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเด้อจ้า ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆ ยายกะต่าใหญ่จะพาไปเก็บเห็ดคือเก่าแล้วพี่น้องจ้า สำหรับมื้อนี้ก็ต้องลาไปก่อนเนาะจ้าเนาะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ไปแกงเห็ดกันจ้าพี่น้อง